ติกรรมต่างๆของการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ รอยเท้ามี2แบบนะครับตามที่ผมส่งลิงก์ให้นะครับคุณไปเลือกคำว่าแบบที่ตามรายการนั้นมันเป็นแบบ passive หรือเป็นแบบ active passive คืออะไรครับ passive ก็คือไม่ได้เจตนาแต่จู่ๆก็เอาไป นี่คือไม่เจตนาบันทึกพูดกันแบบชัดๆเลยว่าไม่เจตนาบันทึกนะครับจู่ๆเขาก็เก็บเลยกับอันที่สองคุณ active active แปลว่าโอ้โหกระโดดย่ำลงไปนั่นก็คือเจตนาบันทึกนะครับจู่ๆคุณก็กระโดดย่ำลงไปโอ้โหรอยเท้าลึกมากอ่ะโอเคนะครับเรามาดูครับว่าไม่เจตนาประกอบด้วยอะไรบ้างไม่เจตนาก็คือนะครับข้อมูลของเราบันทึกโดยเราไม่รู้ตัวพูดตรงๆคือเราไม่รู้ตัวหรอกเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันเป็นการเก็บของระบบเช่น IP address คุณเห็นไหมครับที่อยู่สไลด์แรกๆที่เขาบอกว่าเข้าไปยังเว็บไซต์อะไรบ้างนั่นแหละเช่น IP address ของคุณคุณโทรศัพท์ออกอย่างเงี้ยครับ MAC address ของคุณและข้อมูลอื่นๆของคุณก็ถูกไปเก็บอยู่บนอะไรครับอยู่บนผู้ให้บริการเครือข่ายคุณบอกเขาว่าอย่าเก็บได้ไหมไม่ได้ครับเขาเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายเขาถูกกฎหมายบังคับว่าจะต้องเก็บข้อมูลผู้ใช้บริการทุกคนคุณไม่มีสิทธิ์ลบด้วยและคุณเป็นเจ้าของข้อมูลคุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนะครับโดยพลการได้เช่นเดียวกันนะครับอันต่อมาก็คือ Search Engine อย่างเช่นคุณพิมพ์ตัว F เคยเจอเคยอะไรครับเคยประวัติเคยพิมพ์ตัว F แล้วเจอหรือเคยพิมพ์อะไรมาบ้างแบบนี้เราไม่ได้เจตนานะครับแต่มันเป็นสิ่งที่นะครับเราไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะให้เขาได้บันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับประวัติการเลือกซื้อสินค้าการเปิด GPS นะครับการซื้อของออนไลน์การคลิกเข้าไปดูพวกนี้ครับเป็นลักษณะของไม่ได้ตั้งใจมันเป็นกิจกรรมบนอินเทอร์เน็ตที่เราทำนะครับแต่ไอ้ที่เราตั้งใจล่ะอย่าลืมกด Subscribe หน่อยนะคุณก็ไปกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับใครแชร์คนที่108จะได้รางวัลโอ้โคตรตั้งใจเลยครับรอว่าเมื่อไหร่เราจะได้เป็นคนที่108แบบนี้เป็นต้นนะครับลักษณะแบบนี้เป็นการให้ข้อมูลเข้าไปโดยเจตนาโพสต์รูปในสื่อสังคมออนไลน์โพสต์สิ่งที่เราต้องการคิดต้องการพูดกดไลค์กดแชร์บอก location เช่นฉันไปเที่ยว ทุ่งดอกกระเจียวมานะ คุณก็ไปแชร์ว่าคุณกำลังนั่งกินกาแฟดูทุ่งดอกกระเจียวอย่างนี้เป็นต้น นะครับนั่นก็คือลักษณะของการทิ้งร่องรอย2แบบแบบเจตนากับแบบไม่เจตนานะครับให้คุณแยกแยะให้ออกนะครับ โอเคครับฟอร์มผมส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ ไม่ได้บอกว่ามันดี ไม่ได้บอกว่ามันเสีย นะครับไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันเสียมันดี นะครับมันดีตรงที่มันเป็นอะไรครับ การรอยเท้าดิจิทัลนะครับมันเป็นอาจจะเป็นพื้นที่แสดงนะครับ แนวคิดแนวทางการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนานาตามที่เราต้องการที่จะสืบค้นหามันดีกรณีผู้สนใจ หรือคุณให้ข้อมูลที่ดีแล้วผู้สนใจคุณ นะครับกำลังจะมาดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเขาหรือมาส่องเพื่อศึกษา ไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็มาจีบ มันก็โอเคครับได้เพื่อน นะครับได้คนที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ข้อเสียล่ะ มันทิ้งไปแล้วมันลบไม่ได้ นะครับมันทิ้งไปแล้วมันลบไม่ได้คุณโพสต์แล้วบอกลบโพสต์ใช่ครับหน้าจอเฟซมันบอกว่าลบโพสต์ แต่ มันไม่ได้ลบในฐานข้อมูลจริงๆมันเพียงแค่เราวิวไม่เจอเพราะมันไป ใส่ดอกจันเอาไว้ว่าอย่าวิวคนนี้นะอย่าวิวข้อความนี้นะ ตัวไหนไม่มีดอกจันก็วิวไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับแน่นอนครับ กรณีที่คุณวิวไม่ได้ คุณโพสต์ไปแล้ว นะครับ โอกาสที่ข้อมูลตรงนั้นน่ะเป็นยังไงครับจะถูกเผยแพร่บางคนก็โพสต์อะไรมาปุ๊บแคป แชร์ อย่างนี้เป็นต้นแคปหน้าจอเราเห็นปุ๊บเราแคปหน้าจอแล้วก็ส่งหาเพื่อนๆอีกต่างๆนานาไปเลยแบบนี้เป็นต้นดังนั้นภาพที่ถูกลบไปแล้วอะครับโอกาสที่จะถูกบางคนแคปเก็บเอาไว้ก็มีเช่นเดียวกัน นะครับหรือนะครับมันจะไปถูกเก็บเป็น Big Data นะครับเช่นพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของพวกเราหรือคนไทยหรือคนอีสานแล้วแต่จะเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะ feed ข้อมูลให้คนที่อยู่ในพื้นที่อีสานเห็น เราเองก็กลายเป็นข้อมูลตรงนั้นเช่นเดียวกันนะครับ คำว่าส่องข้อมูลผู้สมัครงาน แน่นอนครับภาคเอกชนยอมรับว่าส่องข้อมูลผู้สมัครงานจริง นะครับส่องข้อมูลผู้สมัครงานจริงผลสำรวจพบว่า 41.9% ขององค์กร สำรวจ ผู้สมัครงานประกอบการตัดสินใจ เกือบครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเขาอาจจะไม่มีสื่อสังคมออนไลน์ก็ได้ครับ อีกครึ่งหนึ่งเขาไม่ขอแต่คนที่ขอน่ะนะครับเขามีเจตนาที่จะอะไรครับที่อยากจะเรียนรู้ตัวตนของเรา นะครับที่อยากเรียนรู้ตัวตนของเราเช่น เอ้ยวันนั้นน่ะไปเตะหมาทำไมอ่ะเขาอาจจะสอบถามเราแบบนี้ก็ได้ครับ มันดีไหมล่ะนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ สื่อสังคมออนไลน์มันจะสะท้อน ให้เห็นนะครับดังนั้นมันเป็นต้องยอมรับว่าเป็นแนวโน้มที่ตลาดแรงงานควรตระหนักคำว่า ตลาดแรงงานตระหนักมันก็เป็นเรื่องที่คุณเองก็ต้องตระหนักเช่นเดียวกันครับว่าคุณจะทิ้งอะไรเอาไว้ นะครับคุณจะทิ้งเอาไว้บนอินเทอร์เน็ต หรือนะครับรอยเท้าดิจิตอลเป็นดาบสองคม นะครับเป็นดาบสองคม ก็เมื่อกี้เราพูดไปแล้วครับว่ามันมีทั้งดีมีทั้งเสีย นะครับมีทั้งดีมีทั้งเสีย นะครับไอ้คำว่า เป็นดาบสองคมเป็นยังไงนะครับ ดาบสองคม คือมันดีมันมีประโยชน์พูดตรงๆว่าเขาอาจจะได้ประโยชน์จากการสมัครงานแต่สิ่งที่คนลืมคือสิ่งที่คนลืม โซเชียลมีเดีย ไม่เคยลืม ผู้คนน่ะลืม แต่สื่อสังคมออนไลน์เขาไม่ลืมเพราะมันอยู่ในอะไรครับ มันอยู่ในระบบ อยากลบ เพราะเราลืมแล้วมันก็ลบไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะลบได้หรือไม่ได้จะขอยังไงนะครับ แบบนี้เป็นต้นนั่นก็คือลักษณะของอะไรครับลักษณะของดาบสองคมดีกับร้าย ในทางที่ดีล่ะในทางที่จะนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ล่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับการนำข้อมูลไปดูพฤติกรรมการเลือกตั้งการจัดความเสี่ยงบริหารความเสี่ยง การขับขี่การวางแผนการตลาดการโฆษณาหรือการพัฒนาประเทศลักษณะแบบนี้ครับก็เป็นลักษณะที่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับ โทษมันอาจจะเกิดขึ้นกับอะไรครับ เจ้าของ นะครับที่เป็นคนทิ้งร่องรอยประโยชน์มันอาจจะเป็นลักษณะของการนำข้อมูลที่จริงๆนะครับไปใช้งาน นะครับ และรอยเท้าดิจิทัลนะครับมันก็พร้อมที่จะนะครับความทรงจำบนโลกออนไลน์นะครับมันพร้อมที่จะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ตลอดเวลา นะครับอันนี้เป็นข่าวนะครับเป็นข่าว นะครับ ประโยคที่พวกเรา นะครับประโยคที่พวกเราพูดเสมอว่า อย่ามายุ่งกับฉัน มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว นะครับมันเป็นพื้นที่ส่วนตัว ความคิดนี้ นะครับความคิดนี้ เลิกพูดได้ นะครับเลิกพูดได้ พื้นที่ส่วนตัวคือพื้นที่ที่ไม่มีใครมองเห็น นะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครมองเห็น พื้นที่ของคุณ บอกว่า Facebook มันเป็นเหมือน มันก็เป็นเหมือนอะไรครับ มันก็เป็นเหมือน ห่อหรือบรรจุ นะครับบรรจุภัณฑ์ที่มันใสๆอะครับ นะครับมันใสๆมันสามารถมองเห็นได้อะ ใช้คำว่า see through แล้วกันครับ see ที่แปลว่ามองเห็นนะครับ through แปลว่าทะลุ นะครับ คือมัน ใช่อยู่ครับมันเป็นกระเป๋าถือของเราแต่ทุกคน ที่คุณอนุญาตให้เขามองเห็นก็มองทะลุกระเป๋าถือของคุณเหมือนถุงหูหิ้วขาวๆรู้หมดเลยว่าคนที่ไปซื้อส้มตำในถุงส้มตำนั้นมี ผักกระถินมีผักบุ้งมี เสี้ยวหนึ่งของกะหล่ำปีแล้วมีถุงส้มตำอยู่หนึ่งถุง และลักษณะแบบนี้ครับ ดังนั้นพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่ ส่วนตัวของเราแบบ 100% แน่นอน พวกเราต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาบอกว่าอย่ามายุ่ง มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณใช่ครับไม่มีใครเข้าไปยุ่ง ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเพราะเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปในถุงคุณได้คุณปิดปากถุงเรียบร้อยแล้วแต่เขามองเห็นไงครับ เขามองเห็นเขาถ่ายรูปได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นมันก็จะทำให้เรานะครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นถุงหูหิ้วของเราแต่มันเป็นถุงหูหิ้วที่เป็นแบบมองทะลุ คุณเป็นคนบรรจุของลงในถุงเอง แต่หลายคนที่คุณกำหนดให้มองเห็นมองเห็นของที่บรรจุโอเคนะครับหรือนะครับข่าวอะไรครับข่าวที่เขาบอกว่าเกิดการบูลลี่เสียดสี นะครับเกิดการบูลลี่เสียดสีแน่นอนครับเพราะเขาไปติดตามนั่นเองนะครับไปติดตามอาจจะเป็นติดตามนักการเมืองอาจจะเป็นติดตามคนอะไรครับ คนที่ มีชื่อเสียง อย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้น การกระทำหนึ่งที่มันเป็นการกระทำที่คนเขาสนใจเขาก็จะต้องตามหา นะครับเขาต้องตามหาว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้างบนโลกอินเทอร์เน็ต โลกความเป็นจริงคุณอาจจะ ทำลายหลักฐานได้แต่โลกอินเทอร์เน็ตบางตัวนะครับเขาบอกคุณแล้วว่า อาจจะมีหลายคน access ข้อมูลคุณก็กด yes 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 โอเค next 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 finish จบ เพื่ออยากเล่นอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่าเอ๊ะ คนมีสิทธิ์ที่จะลืม ในสื่อสังคมออนไลน์มีไหม คนที่มีสิทธิ์ถูกลืมได้ บนสื่อสังคมออนไลน์มีไหม เขาให้คนที่มีสิทธิ์ นะครับถูกลืมก็คือประเด็นถกครับก็คือเด็กครับ เด็กๆที่เขาไม่บรรลุนิติภาวะเด็กๆที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลตนเองได้เด็กๆที่อาจจะเป็นเบบี้เราอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นผมเอ็นดูลูกแล้วผมจะถ่ายรูปตอนเขาโป๊ นะครับเห็นจูน้อยๆแล้วก็ถ่ายรูปโชว์ เป็นไงอ่ะ ก็น่ารักดีตอนนี้ แต่เอาต่อไปในอนาคตเขารับผิดชอบส่วนตัวเขาได้ นะครับรูปนี้ที่ถูกโชว์หลาอยู่บนนั้นอาจจะสร้างความอับอายเขาได้ทีหลังก็ได้ดังนั้นเด็กก็ควรที่จะมีสิทธิ์ถูกลืม ได้หรือไม่ อย่างเงี้ยควรที่จะอยู่ในโลกออนไลน์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอใช้สิทธิ์ในการที่จะลบเรื่องราว นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการกระทำของบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นต้นอันที่สองก็คือคนที่เขา เสียชีวิตแล้ว นะครับ นั่นก็คือลักษณะของนะครับนั่นคือลักษณะของบุคคลที่ถูกลืมนะครับประเด็นที่ถกกันก็คือว่า เราควรลบโซเชียลมีเดียของคนตายหรือไม่ นะครับ ประเด็นถกนะประเด็นถกตอนนี้คุณอาจจะมีญาติหรือคนรู้จักที่เสียชีวิตแล้วนะครับเขา ตัวอะไรครับ ตัวเฟซของเขาก็อาจจะยังไม่หายไป คุณเองก็อาจจะลบเขาออก นะครับคุณเองก็อาจจะลบเขาออกหรือจู่ๆเขาก็เลือนหายไปแต่มันก็ไปอยู่ในลึกๆๆๆเนื่องจากว่าเราไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะของสื่อสังคมออนไลน์คนที่อยู่บนผิวๆคือคนที่ กดไลค์กดแชร์กดอะไรต่างๆหรือกดอ่านหรือมาวิวข้อมูลเรามันก็จะอยู่บนส่วนคนที่อยู่ อย่างเช่นคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็อาจจะ ดันลงไปลึกๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับยังไงก็ตาม ลืมหรือไม่ลืมลบหรือไม่ลบนะครับมันก็ถูก backup เพื่อไปนำไปใช้ในลักษณะของ Big Data ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลผมพูดไปแล้วครับว่า Big Data มันคืออะไรมันก็คือข้อมูลที่มาจากหลากหลายแหล่งข้อมูลที่มาจากหลากหลายแหล่งข้อมูลมาจากหลากหลาย ประเภทและก็ชนิดนะครับนำมาวิเคราะห์เพื่อหาโจทย์เดียวกัน เพื่อหาโจทย์สักโจทย์หนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับ